เอาแล้วครับผมเขาบอกให้เอารถมาถมนะครับเอาดินถมตรงนี้นะครับผม ก็ มาถมให้เขาก่อนดีนะผมกองดินไว้อ่ะ ดีอย่างดีผมกองไว้อ่ะ ไอ้นั่นแม่งตักดินทิ้งอ่ะ ดีนะที่ผมกองไว้อ่ะ โยนดินถมไปนะครับโยนดินถมไป โยนถมไอ้สิ่งก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคุณผู้ชมนะครับผม ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับผมก็เขาสั่งให้ถมผมก็ถมนะครับผม โอ้ดินรถดินมาเลยเหรอ รถดินมาเลยเหรอลูกพี่ รถดินมาเลยวะ <laughs> เอารถดินมาถมเลย เอาเทปูนแล้วก็ถมอ่ะคุณผู้ชม เทปูนแล้วก็ถมเลยนะครับ ดีนะผมกองดินไว้อ่ะเนาะ สบายสบายชิวๆนะครับผม สบายสบายชิวๆเลยสบายสบายชิวๆ โยนไปครับโยนไป แม่รู้สึกว่าเอาดินนอกไปได้ด้วยนะ เอาได้แค่ดินสต็อกอะ ปึ๊บ ถมเลยพี่ถมเลยถมเลย นั่นแหละพี่นั่นแหละ ถมเลยครับ ปวดหลังหมดแล้วน่ะ คนขับปวดหลังแล้วเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โหพระเจ้าเอ้ย คนขับปวดหลังแล้วเนี่ยคนขับรถขุดเนี่ย นะครับผม ว่ากันไปครับว่ากันไป อ๋อเสร็จแล้วเหรอเสร็จแม่งโคตรเร็วอ่ะ เสร็จเร็วงานระดับมีเดียมโอ้โหคือมันทำไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนทำให้มันเสร็จไปอย่างนั้นอ่ะผมอยากแบบว่าทำไปแล้วเหนื่อยไปด้วยอ่ะ แต่ว่ามันก็จะน่าเบื่อในเวลาเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเล่นหลายๆคนอ่ะโอเคอยู่เอาแล้วใครแม่งเอาไอ้นั่นเข้ามาวะเนี่ย เฮ้ยไอ้ตัวนี้มันผิดงานนะเนี่ย ตัวนี้มันผิดงานนะเนี่ยลูกพี่ ตัวนี้ผิดงานว่ะ ใครแม่งสั่งมาจ็อบงานนี้วะเนี่ย ตัวนี้ผิดงานนะเนี่ย ยกอะไรอยู่วะ ผมไม่ได้ยกตรงนี้ว่ะ อีกฝั่งหนึ่งกำลังขุดอยู่เหรอ ฝั่งนี้กำลังขุดอยู่เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปขุดช่วยเขาสักหน่อยเอาไป เดี๋ยวเราไปขุดช่วยเขาสักหน่อย นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะออกแล้วนะครับ โอ้โหดูเขาเปิดบ่อเนี่ยแล้วพี่จะโยนทิ้งทำไมใครเป็นหัวห้องวะ ใครเป็นหัวห้องวะเนี่ย หมวกเหลืองงั้นเหรอหมวกเหลืองผู้ชาย คนไหนวะเนี่ย โอ้โหดู ไฟดูพี่ไม่เปิดไฟเลยเหรอพี่ทำงานอ่ะมันพี่เขามองเห็นได้ไงวะเนี่ย พี่ไม่เปิดไฟเลยเหรอลูกพี่ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกสุดปอกประหลัดจัด ไป ใส่ไปเลย โอ้มันโยนทิ้งไปเลยว่ะเขาโยน ผมไปขุดด้วยผมไปขุดด้วยโยนทิ้งไปเลยอ่ะเงินไม่จำกัดนะครับผม เงินมีเท่าไหร่พันล้านอ่ะโอ้โหพระเจ้าเงินมีพันล้านเงินมีพันล้านพี่ไม่ต้องมาขับรถขุดอย่างนี้หรอกพี่ แต่ว่าเงินพันล้านนี่ก็ใช้หมดได้นะคุณผู้ชมแต่ถ้าเราทำงานมันก็ไม่มีวันหมดใช่ไหมล่ะ แต่เงินพันล้านหมดได้นะครับ หมดได้ แต่ว่าถ้าเราทำงานเงินพันล้านไม่มีหมดหรอกมันก็จะได้มาเรื่อยๆไง ก็จะได้มาเรื่อยๆ โหนานกันนะเนี่ยพี่มันต้องขุด4 คนเลยอ่ะ ต้องแท็กเตอร์ด้วยอ่ะทั้งแท็กเตอร์ทั้งรถขุดอ่ะ ต้องมาช่วยกันอ่ะถ้าอยากให้เสร็จอ่ะ ต้อง4 คนนะครับ ถ้าอยากให้เสร็จเร็วๆนะ2 คันไม่เสร็จเร็วหรอก รถช้าขนาดนี้ รถช้ามากนะครับคุณผู้ชม จัดไปครับจัดไป นี่ก็จะเป็นซานี่นะครับซานี่เจอกับซานี่นะครับ ซานี่เจอกับซานี่สักหน่อย โอ้บ่อนี่มันลึกมากเลยนะครับสุดบูมเลยนะครับ จริงๆก็สุดบูมนะครับ เขาพาตักทิ้งผมก็ตักทิ้งกับเขาอะ ตามจริงต้องเอาแท็กเตอร์มานะแท็กเตอร์มาด้วย แท็กเตอร์มาดันนะครับอุ้ยชนกันกลางอากาศด้วยเหรอ เวอร์นะมันเวอร์นะพี่ สัดไปครับจัดไป เฮ้ยเช้าแล้วเหรอโอ้ รู้สึกว่ามันสว่างนะครับ ตัวนี้เป็นงานหลักเลยนะครับ งานมันใหญ่มากงานทำนานมากนะครับ ใหญ่แล้วก็ทำนานมากนะครับผม โอเคพอแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูรถ มา พาดูไอ้คนขับสักหน่อยอันนี้เป็นผู้หญิงไม่ใช่นี่หว่า โอ้ผู้หญิงขับรถน่าจะเป็นผู้ชายแล้ว หัวห้องแสดงว่าหัวห้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับหัวห้องอยู่งานนู้น ชื่อดูผู้หญิงขับรถขุดเลย แป๊บอู้มีดึงอาร์มด้วยนะอุ้ยมียกบูมด้วยแสดงว่าขับเป็น ครับคนนี้ขับเป็น ไม่ธรรมดานะครับผมขับเป็นแน่นอน ยกบูมมียกบูมแบบนี้ มียกบูมด้วยนะครับ ปึ๊บ ดึงอาร์มเข้าด้วยนี่โอ้โห ฟ้าประเท ชูแวบ ชูแวบ จึ๊บ เฮ้ยจึ๊บ ฮึบจึ๊บดีหักเข้ามาดีเป็นไง ยกไปครับใส่ไปครับใส่ไปใส่ไป ใส่ไปแล้วครับเสียเทไปครับเสียนั่นแหละครับเสีย โอเคครับคุณผู้ชมครับแหมเกมนี้คือเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตใหม่อยู่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ